ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเส็ง วันนี้เราจะมาพูดถึงศาสตร์ของการแมะ หรือว่าหลายคนรู้จักในนามของหมอแมะนั่นเอง แต่วันนี้หมอที่เราเชิญมาพูดคุยด้วยเนี่ยไม่ใช่หมอแมะธรรมดาทั่วไปนะครับคุณผู้ชม แต่เป็นอะไรมดดำ
เป็นหมอแมะที่น่าจะรวยที่สุดในโลกฮะไม่มีหมอแมะคนไหนที่รวยขนาดเขาแล้วล่ะฮะ
อารมณ์ดีสุดด้วย
อารมณ์ดีสุดนี่ลูกคนลูกเขายังเด็กๆอยู่เลย
ต้อง
อ่า
แล้วที่สำคัญหน้าใสมากใสจนเราอาย
นอกจาก นอกจากจะเป็นหมอแมะแล้วนี่ยังเป็นเจ้าสัวหมื่นล้านด้วยที่เราพูดถึงอยู่นี่ก็คือเจ้าของวลีฮิตติดหูมากครับ เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมคุณหมอเส็งนั่นเองอรุณสวัสดิ์
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับหมอเส็งครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอที
ะ
เออ
เธออยากเจอเหรอ
โอ้โหคิดถึงคุณพ่อ
ก็อยู่ข้างบ้านฉันทุกหลังอ่ะ
คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อผมเองคุณเสงอ่ะ
เอาคุณพ่อ
คุณพ่ออีกแล้ว
จริง
ไม่มันอยากได้โรเล็กมันเห็นหมอเส็งใส่โรเล็กหน่อยมันบอกว่าคุณ
พ่อทุกคน
โรเล็กไม่เท่าไหร่นี่
พ่อแล้ว
นี่นี่
คุณผู้ชมแหวนเนี่ยต่อยคนทีปากแตก และเข็มขัดอีกเข็มขัดอีกพ่อโชว์เข็มขัดนิดนึงพ่อ
อ่ะพ่อชอบเข็มขัด
พ่อ
พ่อนิดนึงพ่อ
นี่โอ้โหเจ๋งมากอ่ะเอสอะ
ทำไมหรอ
เข็มขัดอย่างกับไทเทเนียม
สวยมาก เอสเลยโอ้โ
ก็ใช่ไงแล้วเป็นเพชรหมดเหรอ
ของของคนสูงอายุของ
ห โอ้โห
อ๋อ
แบบคนจีน
เก๋มาก
ก็เขามีกัน
พ่อบอกว่าของอะไรที่เป็นของเราเดี๋ยวเป็นของเราเอง
แล้วไม่ไปไปไปเป็นพ่อแค่ตอนไหนเหรอ
โอ้โห
เมื่อกี้นี้
แต่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
แต่มดดำว่าเป็นญาติกับหมอเส็งอันนี้จริงไหมครับ
ครับจริงครับ
จริง
จริงเหรอฮะ
ญาติ
เหรอ
บ้านอยู่ติดกัน
ทางไหนอะคะ
ตอน
หมดทุกหลัง
หนุ่มตอนหนุ่มๆเนี่ยฮะผมไปสร้างสร้างบ้านให้กงแบบบ้านคนจีนอ่ะ
ครับ อ่าครับ
ครับ
น้ำท่วมมันมีทราย
เออ
อาศัยปู่คนจะช่วยเหลือ
โอ
อืม
และสนิ้ทกันมากๆตลอด ถือว่ามีบุญคุณต่อกัน
เอ
การมีบุญ
อ
แต่ว่าที่โม้ในห้องแต่งตัวเรื่องจริง
คุณต่อ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เอ
บ้านทุกหลังอยู่ติดกันหมด
อ
อยู่กันมา
ครับ
ย้ายไปย้ายมาอยู่ใกล้กันอยู่
อืม
ใช่พ่อใช่
ครับ
ใช่พ่อ พ่อรวยมากเลยพ่อ
นับญาติแล้วนะเรา
รับญาติเลย
ทำงาน
เอาเข้าเรื่องกันดีกว่าพ่อ
เออ
ครับครับ
ที่เคยเห็นตามโฆษณาแล้วพ่อนะที่พ่อบอกว่าหมอเส็งเนี่ยเรื่องสมุนไพรไว้ใจผมทำไมครับพ่อ
คืออย่างนี้คือ คือเราคือผม
พ่อตอบดีมากเลยผมจำพ่อ
เอางี้ ผมให้ยังผมยังไม่ตอบ
ขอยัง พ่อโทษทีครับพ่อโทษทีครับพ่อ
คือผมเนี่ยเป็นหมอมาหลายสิบปี
ครับ
ครับผม
นะระยะหลังเนี่ยเป็นการเป็นหมอนานๆมันจะมีความชำนาญ
อืม
มีความแก่กล้าในวิชา
ครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้ การที่คนจะมาหาหมอสมุนไพรคุณต้องรู้นะว่า
ใช่
คนป่วยมานานแล้วรักษาแบบแผนปัจจุบันไม่หาย
ฮะ
ผ่านการรักษาเยอะๆไม่หาย
อืม
ครับ
ก็มาหาแผนโบราณ
อืม
ตอนนี้การรักษาแผนโบราณเนี่ยเราต้องมีวิชา
อืม
และรักษาเขาหายได้ ที่ผมเป็นคนตั้งจิตปฏิญาณไว้ว่าอะไรที่ผมถนัดผมรักษาให้
ครับ
อืม
เออ
อะไรไม่ถนัดไม่รักษา
อืม
ครับ
ค่ะ
หรือรักษาไปแล้วเนี่ยคนก็จะลือๆอย่างเดียวว่าหมอเส็งเนี่ย ยาหมอเส็งดีแต่เสียอย่างเดียวแพงที่สุด
เออ โอ
แพงชิบ้หายเลยมองเงี้ย
เออ
เออ
มองแพงชิบหายเลย
พูดอย่างนี้เหรอแพงชิบหายเลยเหรอ
พูดอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วหมอหมอเส็งคะอยากทราบว่าแล้วไปรู้เรื่องสมุนไพรได้ยังไงอะคะ
เออ
มันอย่างเงี้ยคือตระกูลเป็นเป็นทำมาสมุนไพรมาตลอด
เป็นหมอ
อืม
อืม
ครับคือมันคือการเรียนสมุนไพรเนี่ยไม่ใช่ปัจจุบันเขาเรียนจากหนังสือ
ครับ
แต่ผมเรียนจากหมอที่สอนโดยตรง
อืม
เราเห็นเขารักษาโรคนี้หายโรคอย่างนี้ชื่ออะไรเขารักษาหาย
ครับ
อืม
เอาของเขามาใช้มาดัดแปลง
อ่าอ่า
ครับ
ไม่ใช่เรียนจากหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรียนจากหนังสือเป็นหมอไม่ได้เลยครับ
ค่ะแล้วใน
จริงจริง
จริง
เรื่องของการแมะอะไรอย่างนี้ล่ะคะ
แม่นี่จะมันอย่างนี้เป็นศาสตร์หนึ่งของคนจีนที่ใช้กันมามาเป็นหลายๆพันปี
ครับ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยชัวร์มาก
อืม
ๆอืม
สมัยเนี่ย ถามว่าชัวร์ไหมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนหมอดู
อ๋อเหรอ
หมอดูคุณไปร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมยังบอกต้นรายการว่าผมไม่ค่อยเชื่อหมอเส็งเพราะว่าผมมี
ครับ
ลองดูสิ
ความรู้สึกว่ามันแค่จับจับอย่างเงี้ยแป๊บหนึ่งแล้วมันจะรู้ได้ยังไง
แต่แต่
มันอย่างเงี้ย
เออ
คือการเป็นหมอเนี่ยเข้ามาปุ๊บเราดูราศีแล้ว
ครับ
อ่ะยังไงอย่างนี้เป็นไงพ่อ
เออเราดูราศีอย่างเออ
แจ็ค
อย่างคุณแจ็คเนี่ยเออเราเห็นกล้ามเนื้ออย่างงี้เรารู้เลยเป็นคน มีเหงื่อเยอะ
อ่า
จริงเอ้ยโอ้โหจริงครับกินตัวเยอะด้วยครับพ่อ
อ่าใช่ไหมกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย
พ่อพ่อพ่อ
กินตัว
ไม่ไม่มันจะมีเหงื่อเยอะคือตาดูเขาจะดูราศีก่อน
กินตัวหนักด้วย อ่า
ตาดูหูฟังแล้วก็แมะตรวจ
อืม
อ๋อแม่
เข้าใจไหม แบ่งเป็นส่วนๆไปอย่างคนป่วยมามันจะมีลักษณะฟ้องแล้ว
ฮะ อืม
คนนี้เป็นตับ ผิวพรรณเป็นยังไงหน้าตาเป็นไงรูปร่างเป็นไง นะคนนี้เอ่อเป็นเกี่ยวกับเรื่องสมมติว่าเป็นปอดเขาก็จะมีลักษณะบอกแล้ว
อืม
นะคนนี้เป็นโรคหัวใจเขามีลักษณะบอกแล้วโครงสร้างเขาบอกเอง
คือคือโดยที่ยังไม่ยังไม่ทันต้องแมะก็รู้
ด้วยสรีระ
เรารู้ละรู้ว่าคนนี้มาจะถามเรื่องอะไรพอสมควร
ได้
เออ
เราเราลองเลย
รู้พอสมควร
test เลยดีกว่า
ดีไหม
test เลย
ลองเลยดีกว่า
ดีดีดีอ่ะ
อย่างวู๊ดดี้เนี่ย
อืม
นี่เราไม่เตรียมกันเลยนะฮะอย่างผมเนี่ยมันน่าจะประมาณไหนหมอ
ครับ ไหน
มือซ้ายนะมือซ้ายนะ ปึ๊บ
เขาดูจากเล็บ
ถ้าตามเส้นนะเนี่ยต้องถือว่าแข็งแรงมากการไหลเวียนเลือดดี
ครับ
นะ
ปึ๊บ
คือมันไม่มีอะไรจะป่วยอ่ะ
เฮ้ย
ต้องระวังนั่งนั่งอันหนึ่งคือจะมีเหน็บชาปลายมือปลายเท้าไม่แค่นั้นเอง มีอย่างเดียวนั่งนั่งเหน็บกิน
เหน็บชา
เหน็บ
เหน็บชา
บริเวณ
ชา
เคยเป็นไหม
เหน็บเพราะปลาย
พ่อ
เป็นเป็นเป็น
ไม่ถึง
เรื่องจริงป่ะ
เนี่ยเหงื่อเยอะเหงื่อเยอะไม่ต้องห่วงอ่ะเหงื่อเยอะแรงเยอะ
พ่อฝั่งนี้เลยพ่อ พ่อ
เหงื่อเยอะเหงื่อเยอะเอาเอาถอดไปเลยนะเดี๋ยวยังไง
อ๋อ
ไม่เอาแหวนก็เลยจะเอาแหวน
ไม่มีอะไร
ดูดวงไม่ได้
มันมันมันเป็นวิชาหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
เออ
เขาดู
อันหนึ่งการเป็นหมอเนี่ยเราตรวจเขาแล้ว
ครับ
เราคุยกับคนไข้ต้องเข้าใจ
เอาง่ายๆอันนี้
ค่ะ
ต้องเข้าใจอืม
โดยส่วนตัวนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ตัวเองเมื่อก่อนไปฉีดยาแก้ปวดเมื่อก่อนเป็นไข้แบบว่าทุกวันนี้ไปหาหมอมันไม่ไปหาหมอโรงพยาบาลแล้วนะทุกวันมัน
อ่า
อืม
มาหาหมอนี่นะ
เหรอ
เออหมอเส็ง
จริงๆ
นี่อยากอยากอยากเล่าให้ฟังเลยคือคนเราเนี่ยมันมีอยู่สองส่วนนะ
ครับ
ร่างกายคนเราต้องรู้นะ
ครับ
ถ้าชิ้นส่วนเสียอย่างปอดเป็นจุดกระเพาะเป็นแผลอะไรเนี่ยคุณเอ็กซเรย์หาย
ครับ
อืม
แต่คุณเสียด้วยพลังงานล่ะคุณจะเอาตรงไหน
เออ
อืม
แล้วคุณจะไม่เห็นนะ
อะไรคือเสียด้วยพลังงานหมอ
ก็พวกพลังงานคือไม่มีรูปร่างไม่มีตัวตรงแต่ถือว่าอากาศคุณไม่พอนี่พลังงานละไม่มีรูปร่างตัวตรงคุณจะเหนื่อยละเห็นไหม
เออเออ เออเออ
หายใจไม่เต็มที่จะเหนื่อยละ
อืม
อืม
อันนี้ก็เกี่ยวพลังงานเพราะพลังงานเสียเนี่ยมัน
ครับ
บางทีเนี่ยคนที่ป่วยแล้วไปหาหมอตรวจไม่เจอแต่เราป่วยตรวจไม่เจอแบบป่วย
ได้พ่อ
นั่นนะครับคือเสียพลังงาน
หยินหยางอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พวกยินหยาง
หยินกับหยางอืม
ชิงเป่าตุ้ยนะพ่อนะ
แต่อันนี้
อะไร
เออ
เอาไม่
ที่ป่าจุ้ยพ่อแม่เรียก
ต้อง
มันต้องแยกต้องต้องต้องแยกครับต้องแยก
พ่อหลายรอบนะฮะ
ต้องบอกว่าก่อนเข้ารายการผมธัญญาสังเกตว่าหน้าของคุณหมอเนี่ย
ใส
จะจะดูใสมากดู
ใสมากจริง
ดู เลือดเลือดสูบฉีด
ชมพู
ดูมีสง่า
ชมพูมาก ดูเป็นคนที่น่าจะไม่เครียด
ดูมีสง่า
แล้วปรากฏว่าถามคุณหมอหมอบอกว่าอันนี้จริงหมอมีเคล็ดลับเพราะหมอผ่านมาเยอะแล้ว
จริงๆดูมีสง่าแล้วก็ดู ใช่
แชร์หน่อยดีกว่าคุณหมอให้คุณผู้ชมได้ทราบ
คือชีวิตผ่านมาเยอะละ
เออ
พ่อไป Morseng มา
รู้ รู้เลยทุกอย่างที่ผ่านมานะไม่ว่า ของนั้นจะร้ายแรงแค่ไหนมีเรื่องอะไรราวใหญ่โตแค่ไหน
ครับพ่อ อืม
ของหลอกนั่นเลยเดี๋ยวมันผ่านไปมันก็ไม่มีอะไร
เออ ความทุกข์เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม
มันก็ผ่านไปไม่มีอะไร
แล้วคนมาโกงเราล่ะคนมาโกงเรา
หลังๆได้ทำใจเลยอ่ะโกงได้โกงไป
เออ
ก็คือทำใจ
เราก็โกงได้โกงได้เอาไปเอาไปอย่างเงี้ย
ให้สบาย
โกงได้โกง
เออ
เดี๋ยว
ไปด้วย
ค่ะ
นี้ก็มีเดี๋ยวนี้ก็เราพูดตรงมีแต่ มามีแต่ให้อ่ะเดี๋ยวนี้ตามตามไปใช้นี่คนเก่าๆที่เคยมีบุญคุณกับผม
ครับ
อย่างเงี้ยตามไปเมื่อวานนี้ก็มีพงบางเสล่สมัยก่อนผมมีปัญหาเรื่อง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 ล้มละลาย
อืม ค่ะ
ครับ
เคยไปอยู่บ้านเขาต้อง ต้องต้องหลายเดือน
อืม
เขามาเยี่ยมผมก็มีการตอบแทนบุญคุณเขา
นี่อยากจะให้เอาไปออก
ไปหาเขา
เกิดเกิดมาคุย
กำลังจะถามเพราะว่าเวลารายการเช้าน้อยจริงๆแล้วฟังจากที่คุณหมอพูดเนี่ยคุณหมอสามารถมาออกรายการผมได้ไหมเกิดมาคุย
ครับ อ๋อยินดีครับยินดีครับ
ถ้าถ้าเราไป
ฉันฝากถามคำถามคำถามหนึ่งด้วย
ครับ
ว่า
ได้
ยาบางตัวผีบอกจริงป่ะ
เฮ้ย
เข้าใจเขาว่าเคยได้ยินเขาว่า
ฮะ
บอก
ยาผีบอกไหม
ยาผีบอกเคยได้ยิน
เคยได้ยินไหม
คือผีมากระซิบบอกเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวคุณไปถามในรายการเกิดมาคุย
จริงเหรอ
เดี๋ยวก่อน
บางตัวเนี่ยผีมาบอกนะ
มีเวลาอีกนิดนึงคุณหมอคุณหมอยังได้มดดำบอกเพิ่งมีลูก
เนี่ย
จริงป่ะครับ
นี่เขามีน้องตัวเล็กๆนี่
มี
ใช
เป็นอืม
มี่
อายุกี่ขวบฮะเด็ก
มีมีได้ตลอด
เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้ตลอด
โอ้โห
เดี๋ยว
เอาละสิ
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยว Morseng ค่ะหนู
เออ
ครับ
แมะหนูหน่อยได้ไหมคะ
คือเคยแม่แล้วจำจำทุกวันนี้ยังได้เลย
<laughs> จำได้เคยแมะเคยแมะเมื่อสมัยนานแล้ว
เพราะเป็นคนอย่างนี้มันอย่างนี้คือผมเคยบอกว่าเรื่องหนึ่งเลือดน้อย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อืม
สองก็คือระวังเรื่อง การมีบุตรมันอาจจะมียาก
ค่ะ
อืม
แต่ละอันหนึ่งก็คืออย่างเงี้ยมันทีความดันมันจะต่ำเวียนหัวมั้งไหมอะ
แล้วหนูดีขึ้นบ้างไหมคะ
จำเดิมไม่ได้แล้วต้องไปดูประวัติเออ
ลองดูตอนนี้ณ
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้
ณณปัจจุบัน
ถ้าตอนนี้ถ้าชีพจรลอยอย่างนี้ไม่เป็นไร ถ้าจมไม่ได้นะถ้า
ครับ
ชีพจรจมปุ๊บนี่แปลว่ากำลังเริ่มถดถอย
อ๋อเหรอเหรอ
มันมัน
เริ่ม
เหรอเหรอ
อ๋อชีพจรจม
ถดถอยเรื่องจะ บางทีจะวูบง่ายด้วยคนชีพจรจมเนี่ย
เนี่ยหนูเครียดกับพ่อเรื่องเรื่องผ่อนบ้านอะไรเงี้ยพ่อมีจะช่วยอะไรได้ไหม
เวียนหัว เรื่องความบ้า
เขาดูเรื่องสุขภาพก็ไม่ได้ดูเรื่องธุรกิจแกอี
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ไม่ใช่หมอดูเฮ้ย
บ้า อีบ้า
มันมัน
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมเองนะครับถ้าอยากจะรู้จักเจ้าสัวหมื่นล้านคนนี้ว่าเขาเป็นยังไงนะครับบ้านอยู่ที่ไหนธุรกิจงานเขามีอะไรบ้างนะฮะเอางี้เราสัญญากันแล้ว
ครับ
ครับ
เกิดมาคุย
จัดไป
แกต้องไปบุกด้วยว่า
ครับ
บอลสัมภาษณ์เลย
สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารวยขึ้นมาเนี่ย
คือ
ตอนที่เขาเปิดโรงงานนะตัวเองอยู่ด้วยนะก็บนท้องฟ้าเป็นมังกรแล้วมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารวยจนถึงปัจจุบันเนี่ย
โห
เอาเหรอ
คุณต้องไปบุกตรงนั้น
เฮงร้ายเฮงร้ายเลยนะ
อ่าอ่า
พูดจะอยากรู้
ต้องไปบุกตรงนั้น
เดี๋ยวดูคิวอีกที
เลยอ่ะ
อืม
ว่าจะยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยติดตามเดี๋ยวจะบอกทีว่าจะออกอากาศเมื่อไหร่แล้วกันนะครับ
อ่า ครับ
เอาละครับเช้านี้ต้องขอขอบพระคุณ Morseng ที่ตื่นมาคุยกับเราด้วยนะครับขอบคุณ
ครับสวัสดีนะครับ
ขอบคุณค่
มากครับ Morseng ค
สวัส
ะขอบคุณ
รับ
ดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ